สวัสดีคนวันพุธ ดวงรายสัปดาห์ สิบหกถึงยี่สิบสาม ดวงวันพุธจะเป็นยังไง ให้ไพ่ยิปซีมาทำนายกันดวงโดยรวมนะ ถ้าอยากจะดูส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ หนึ่งคำถามดูได้ในราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้น รับทรัพย์จับเงินก้อนว่ะ ช่วงนี้คนวันพุธมันปังบุริเย่นะคนวันพุธนี่ปังบุริเย่นะ พระราชาถือเหรียญเธอ พระราชาถือเหรียญเงินทองโชคลาภความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าแล้วนั่งบัลลังก์อย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ย บุญกุศลที่คนวันพุธได้ทำได้สร้างไว้ การเป็นผู้ให้การชอบช่วยเหลือเนี่ย จิตเมตตาจิตสาธารณะต่างๆ จะส่งผลตอบสนองกลับมา ให้ได้โชคได้ลาภ ให้ได้ถูกหวยรางวัลใหญ่ ให้ลงทุนก็มีผลกำไร เพราะฉะนั้นไพ่เจ้าสัว ไพ่เสี่ย อ่า ทรงเสี่ย ทรงซ้อมาแล้วนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กันไปให้ถูกหวยรางวัลใหญ่จริงๆ ไพ่มีโอกาสได้ รวมไปถึง การลงทุน ลงทุนทั้งในประเทศ ลงทุนทั้งต่างประเทศสามารถทำได้เลย เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับนักธุรกิจนักลงทุนค่อนข้างโดดเด่น ส่วนคนที่ทำงานประจำเธอเห็นไหม เธอเห็นไหมพระราชินีนั่งบัลลังก์ไพ่สามไม้เท้า การตื่นเต้นตื่นตัว ความกระตือรือร้น ความขยันขันแข็ง ตัวเราเองแอคทีฟกับสิ่งที่เราหวัง สิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่อยากได้ ท้ายที่สุดจะได้บัลลังก์มาครอบครอง ในมือข้างหนึ่งถือไม้เท้ามองการไกล มีวิสัยทัศน์มองไปที่อนาคต มั่นใจในตัวเอง แล้วดอกทานตะวันเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง สามไม้เท้าเป็นเรื่องของความก้าวหน้า และเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือ เพราะฉะนั้นแสดงว่าในสัปดาห์นี้มีคนให้ความร่วมมือ มีคนให้การสนับสนุนส่งเสริม แต่ช่วงนี้จะมีเรื่องจู้จี้จุกจิกนะ คุณเองก็จู้จี้จุกจิกกับคนอื่น คนอื่นก็จู้จี้จุกจิกกับคุณ มีเรื่องให้รบกวนใจอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละ ช่วงนี้อย่าโลเล ทำอะไรให้จริงใจ ทำอะไรให้จริงจัง จริงใจกับตัวเอง แล้วจริงจังกับเป้าหมายของตัวเอง อย่าหลอกตัวเอง เพราะบางคนเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง มันเลยลังเลโลเล แล้วเป้าหมายไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้น มองไปข้างหน้า มองไปที่เป้าหมาย แล้วมองไปอย่างมีความหวัง ไพ่บอกว่าสำเร็จก็คือสำเร็จ ใครจะไปเมืองนอกเมืองนารอวีซ่ามีโอกาสผ่าน ส่วนเรื่องของความรัก คนมีคู่ไม่ดี ไม่ดีตรงที่ว่าวุ่นวาย จู้จี้จุกจิก ชอบสั่งการ ชอบบงการ ชอบชี้นิ้ว คนวันพุธนะ น่ารำคาญนะ ช่วงเนี้ย ระวังแฟนจะบึนหน้าหนีนะ ช่วงเนี้ยแฟนบึนปากใส่ เพราะว่าวุ่นวายมากเลย ช่วงนี้รุงรังมากนะคะ อย่ายิบย่อย อย่าถี่ยิบมากจนเกินไป สบายสบาย สบายสบาย มันจะได้สร้างบรรยากาศในการอยู่ร่วมกันให้มันมีความสุข ส่วนในเรื่องของคนโสด คนโสดขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ มีโอกาสได้เจอป๋า เข้าใจคำว่าป๋าไหมลูก เออ เจอป๋า เจอสายเปย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลิศ คนโสดน่ะ เลิศ แต่อย่าวุ่นวายนะ คนวันพุธน่ะ เปิดใจได้ คุยได้ คบได้ แต่อย่าเพิ่งวุ่นวาย จะรีบทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบนั้นไม่เอา เฮ้ย เขามาดีแล้ว เขาเข้าหาแล้ว เขาจีบ เขาเลี้ยง เขาเปย์ อย่างเงี้ย ให้ของขวัญ ให้ของมีค่า เป็นเรื่องที่ดี แต่ไอตัวเราเนี่ย ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ยังไงความสัมพันธ์มันก็ก้าวหน้าอยู่แล้ว อย่าทำตัววุ่นวาย แล้วอย่าทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขาอยากได้เมีย เขาไม่อยากได้แม่นะคะ เขาอยากได้ผัวค่ะ เขาก็ไม่อยากได้พ่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าวุ่นวายเยอะ สุขภาพน้ำหนักตัวขึ้น แล้วก็ช่วงเนี้ยอาจจะมีปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ ใครที่นั่งนานๆ ช่วงเนี้ยออกกำลังกายนิดนึง เอ็กซ์ไซส์หน่อยให้มันได้กายบริหารบ้างนะคะ ขอพรพระพิฆเนศเสริมดวงนะ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ แล้วถ้าเป็นปางที่เกี่ยวกับรับทรัพย์จับเงินก้อน พระพิฆเนศโปรยเหรียญโปรยเงินอะไรอย่างเงี้ย เน้นไปที่เรื่องของโภคทรัพย์ หรือ ใครที่นับถือสายพุทธแบบพุทธแท้เลยนะ พระสังกัจจาย พระสังกัจจาย พระอ้วนลงพุงอ่ะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะ ขอพรพระสังกัจจายได้ แล้วยืนยันเลยว่าเงินมาปังปุริเย่ เลขมงคลคือเลขสาม สีมงคลคือสีเหลือง สีแดง หรือช่วงนี้ใครใส่สีดำก็ถือว่าดูดซับได้เช่นกัน ทำบุญเน้นไปที่เรื่องของการให้ทาน บริจาคทรัพย์ จะทำบุญกับคนหรือจะทำบุญกับสัตว์ก็ได้บุญเช่นกัน วันนี้อาจารย์ลาไปก่อน ใครดูดวงส่วนตัวทักมาเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ